แล้วจะหาใครมาเป็นเลขาวะ โอ้
สวัสดีค่ะคุณ
ย
พี่จ้า
ลูกค้า รับอะไรดีคะ
วันนี้พี่อยากกินผัดกะเพราอ่ะจ้ะหนู แต่พี่ขอไม่ใส่ใบกะเพราได้ไหมพอดีพี่ไม่ค่อยชอบแต่ต้องมีกลิ่นกะเพรานิดนึงนะถ้าไม่มีกลิ่นพี่ไม่กินจ้า
เอ้ยเดี๋ยวมึงบ้าปะเนี่ยกะเพราก็ต้องมีกลิ่นกะเพรา ไม่ใส่กะเพรามันจะเป็นผัดกะเพราได้ยังไง
รับออเดอร์ค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ยมาจ่างบ้าปะเนี่ยมันกวนตีนเรารับทำไม
ร้านเราทำได้ค่ะเจ๊ใจเย็น
โอ้ย
สักครู่นะคะ
จ่าง
ค่ะ
กวนตีนปะเนี่ย
ได้ละค่ะคุณลูกค้าผัดกะเพราที่ไม่ใส่ใบกะเพราแต่ยังต้องมีรสชาติกะเพราค่ะ
เออถ้าทำก็ทำได้นี่โวยวายไปได้
นี่ถ้าไม่ติดว่ายอดตกนะโดนตบไปแล้ว แต่เมื่อกี้มันเป็นหมูผัดน้ำมันหอยปะ
ก็ใช่ไงเจ๊มันก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะหนูแค่บิดคำพูดนิดหน่อยแค่นี้ลูกค้าเขาก็ไม่โวยวายแล้ว
อุ้ยอีบ้าจ่างแกฉลาดนะเนี่ย ทำไมฉันคิดไม่ได้วะ2 บวก 2เท่ากับ6เหรอมันเป็นไปได้ยังไงวะกดยังไงวะเนี่ย
2 บวก 2เท่ากับ 4ค่ะ
เออรู้จะลองใช้เครื่องคิดเลขใช้ไม่เป็น